ต่อไป หมายเลข ห้าสิบหนึ่ง ครับ เจษฎาลี้หยงครับ ขวัญราชกระบัง เค แอล บี Supreme Shop เต้าหู้แปดริ้ว คันนี้ครับมีชื่อว่าคุณปู่ Black Pearl คุณปู่ มุกดำ แห่งอันดามัน
นั่นใครอะข้างหลังผู้หญิงอะ
แอนเตอร์ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แอนเตอร์
ไม่ใช่เหรอจำไม่ได้ใช่ไหม
แอนเตอร์มันต้องมีลูกโลก
เนาะ
เออ
<laughs> โอ้แม่
ไหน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 ว่าแอนเตอร์วะ
แอนเตอร์ดูแลรถคันนี้อยู่
ใช่เหรอ
มาดูครับ คุณปู่ไข่มุกดำ Mazda บี หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ หกร้อยแรงม้า ขอเข้าร่วม เอา
โอ้ยระเบิดครับทั้งตัว
โอ้โห ลั่นเลย
เรียบร้อยตัดไฟก่อนทีมงานอย่าเพิ่งดูอะไรตัดไฟก่อนตัดไฟก่อนอย่าเพิ่งดู นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นตัดไฟก่อน
โอ้ย
สติมีหน่อย
ตาถลนเลยฮะ
เออสติมีหน่อยตัดไฟก่อนตัดไฟก่อน สติมีนิดหนึ่งสติมีนิดหนึ่ง
โอ้โห มา ภาพช้าต้องมาละ เมื่อสักครู่
ดู มีไฟนะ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 
ระวังนะครับมีไฟนะครับระวังครับ มาดูครับรีเพลย์
อ่ะไม่เกี่ยวออกก่อนเลยครับทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกเลยเหลือแต่โปรเรสคิวอย่างเดียวครับ
โอ้โหนะครับ ไฟหน้ากระจายครับ
เหลือแต่โปรเรสคิวอย่างเดียวถ้าเกิดจะ service อะไรเหลือโปรเรสคิวอย่างเดียวครับ
อ่า
ออกหมดเลยออกหมดเลยฮะ